ของแจกฟรีนะคะ มาหยิบไปได้เลยค่ะ
จะมาเป็นแจกของให้คนอื่นตัวเองยังไม่มีจะกินเลย ยังต้องขายของออนไลน์จ่ายค่าหออยู่เลย
หาอะไรกันเหรอ หากุญแจ อันนี้หรือเปล่า
มึงขโมยกุญแจกูไปใช่ปะ กูใส่ในกระเป๋ามันจะหายไปได้ไง
แทนที่จะขอบคุณเขากลับไปว่าเขาซะงั้น
จะไปไหนหรอ จะไปเซเว่น
ให้ไปเป็นเพื่อนไหมดึกแล้วมันอันตราย
ไม่ต้องมายุ่งโตแล้วดูแลตัวเอง
นิสัยเป็นคนยังไงกันแน่นะ ด่าคนอื่นไปทั่ว แถมนิสัยยังไม่ค่อยจะดี ไม่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอีกไม่น่าถึงไม่มีใครคบ
ก็ช่างก็เถอะเราไปกินข้าวกันดีกว่า
ไป
อืมอืมไปไปเถอะ
ลงมาแล้วเอาของมีค่ามา
ฉันไม่มีของมีค่าเลยนะ ปล่อยฉันไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ย
แกเป็นอะไรมากหรือเปล่า
เออนั่นสิแกเป็นอะไรมากไหม
เป็นอะไรหรือจนทำอะไรแกอีก
เปล่าเลยแค่เสียใจที่ทำไม่ดีกับพวกเธอ แต่พวกเธอก็ยังมาช่วยเรายังเห็นเราเป็นเพื่อน
อืมไม่เป็นไรนะ คนเรามีผิดพลาดกันได้ กลับตัวตอนนี้ก็ยังไม่สาย
ขอบคุณนะ
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.